สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่เยี่ยมชมการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษออทิสติกค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมให้กำลังใจและเยี่ยมชมการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษออทิสติกของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตตลิ่งชันสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานครณศูนย์การเรียนออทิสติกไทยมูลนิธิออทิสติกไทยแขวงบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร โดยมีนายชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยนางศศิประทุมเพียรธานีครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตตลิ่งชันให้การต้อนรับ ทั้งนี้นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้หารือร่วมกับนายชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยในประเด็นการพัฒนาและการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบฐานสมรรถนะสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ จากนั้นได้เยี่ยมชมกิจกรรมของนักศึกษาสกร.กลุ่มบุคคลออทิสติกน้องเจเจและน้องโปเต้ที่ได้นำเสนอผลการจัดการเรียนรู้โดยได้จัดทำสติกเกอร์ไลน์แบบเรียลไทม์ให้กับอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จากนั้นเข้าเยี่ยมชมกิจกรรม Art Story by Autistic Thai เพื่อเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์จากผลงานศิลปะของศิลปินออทิสติกค่ะ